Daks Thailand เปิดตัว Daks Men's Series เอาใจคุณผู้ชายที่มีความชื่นชอบสไตล์ Luxury เรียบหรู Daks แบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำสัญชาติอังกฤษ ที่มีความเป็นมาของแบรนด์ที่ยาวนานมากกว่า 126 ปี แบรนด์ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดของการตัดเย็บ ให้คุณดูดีได้ทุกวันในลุคสไตล์พรีเมียมส่งตรงจากประเทศอังกฤษ ด้วยความหลากหลายดีไซน์ที่มาพร้อมกับลวดลายและสีสัน ให้คุณได้เลือกสรรตามความชอบ มีลวดลาย Hot Check อันเป็นเอกลักษณ์ประจำแบรนด์ที่โดดเด่น และความประณีต ความละเอียด และความพิถีพิถัน ที่แฝงอยู่ในไอเทมของแบรนด์ สมกับที่เป็นห้องเสื้อชั้นสูง ที่ได้รับพระราชทาน พระราชานุญาต ให้ใช้ตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์จากพระราชวงศ์อังกฤษ และ Daks Thailand ก็พร้อมออกแบบมาเพื่อเป็น complete look สุด perfect ให้กับคุณผู้ชายในทุกโอกาส ในครั้งนี้ Daks Thailand พร้อมเปิดตัว Daks Men's Series เอาใจคุณผู้ชายที่มีความชื่นชอบสไตล์ Luxury เรียบหรู แต่สามารถให้คุณเป็นเจ้าของได้ในทุกวัย โดยผ่านการถ่ายทอดสองหนุ่มดาราสุดฮอตที่บ่งบอกถึงความเรียบหรู มีสไตล์ ในแบบของ Daks Thailand คือคุณไม้ วฤษฏิ์ ศิริสันธนะ กับคอนเซ็ปต์ Smart Business Look ในนิยาม The Quality and Lifestyle ภายใต้ธีมของนักธุรกิจสุดเนียบ ที่เหมาะสมและลงตัวกับนักแสดงหนุ่มดาราสุดฮอตที่กำลังมาแรง โดยชุดเข้าเซ็ตอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นการตัดเย็บที่ไร้ที่ติ รูปแบบที่เหมาะสมกับทุกรูปร่าง และนอกจากนี้ยังนำลาย Original Hot Check มาอยู่บนเน็กไทอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ตามมาด้วยสีสูทน้ำเงินเข้าเซ็ตที่สามารถ match ได้ในวันทำงานของคุณผู้ชายทุกๆท่าน ตอบโจทย์ในทุกธุรกิจ และพร้อมบ่งบอกสไตล์ Luxury เรียบหรูในรูปแบบของคุณ และอีกหนึ่งหนุ่มที่มาพร้อมกับความมีสไตล์ Luxury แต่มั่นใจ ถ่ายทอดผ่านนักแสดงหนุ่มสุดเท่มีเสน่ห์ และยังคงความฮอตตลอดทั้งปีนี้กับคุณภณ ณวัสน์ ภู่พันธัชสีห์ มาในคอนเซปต์ The Iconic Fashion Comment ภายใต้ Luxury และความเนียบในตัวตนของแบรนด์ การสามารถนำมาสวมใส่ในชีวิตประจำวัน ก็นับเป็นว่าเป็นโจทย์หนึ่งที่หนุ่มๆต้องการ Daks Thailand จึงขอ Mix and Match ให้คอลเลกชันล่าสุดนี้ เกิดเป็นแฟชั่นที่ไม่สิ้นสุด และสามารถเป็นแฟชั่น ไม่ว่าจะสวมใส่ไปไหน ก็สามารถดึงดูดสายตาได้ในทุกสถานการณ์ ครั้งนี้ได้ถ่ายทอดผ่านชุดสูท Import ส่งตรงจากประเทศอังกฤษ อันเป็นจุดกำเนิดของแบรนด์ มาพร้อมกับ Pocket Square ลาย Original Hot Check อันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ daks นับว่าเป็นลุคดีไซน์ Luxury ไม่ว่าใครก็สามารถดูดีได้ในทุกเวลา และตามมาด้วยเสื้อเชิ้ตลายสถาปัตยกรรมบาโรกจาก Collection daks SS20 Collection ที่ถ่ายทอดจากกลิ่นอายของความสวยงาม จากสถาปัตยกรรมอังกฤษ ลวดลายที่ create มาเพื่อ match เข้ากับกางเกงสแล็ก daks Double D ให้กลายเป็นแฟชั่นลุคที่สามารถใส่ได้ในทุกโอกาส ติดตามซีรีส์ daks Man Series ได้ทาง Facebook Instagram daks Thailand สวัสดีครับ ช่องทางการติดต่อกับทางร้าน ID Line @golffy2hand มี @ ข้างหน้าด้วยนะครับ ID สำรอง golffy_2hand เบอร์โทรศัพท์ 098 991 4239 098 991 4239 Facebook www.facebook.com/twohandshirts เว็บไซต์ www.golffy2hand.com เว็บไซต์และแอปพลิเคชันขายดี .com ID ร้าน golffy2hand เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน shopee.com ID ร้าน golffy2hand สินค้ามีอัปเดตตลอดเวลา ถ่ายจากสินค้าจริง รูปจริง สต็อกเอง ขายจริงส่งจริง ไม่มีโกง ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ